ศีมังกรนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนามังกรนะครับในช่วงเดือนธันวาคมนี้ครับเรียกได้ว่าดวงชะตาของคุณนะครับก็ถือว่าเป็นนะจังหวะโอกาสที่ดีนะครับเพราะตำแหน่งดวงดาวของคุณคือดาวพระเสาร์ยังโคจรได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานเกษตราธิบดีนั่นแสดงว่าครับ พื้นฐานเนี่ยครับวาสนาดวงในช่วงธันวายังมีความเข้มแข็ง นะครับจะทำอะไรก็ตามเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ ราบรื่นมีความมั่นคง นะครับเป็น เวลาของคนราศีมังกรอีกหนึ่งครั้งนะฮะเป็นนาทีทอง ส่งท้ายปีเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆก็จะกลับมาให้คนมังกรนี่ได้อมยิ้มกันแล้วนะครับดวงการงานของคนราศีมังกรครับในช่วงจังหวะนี้ครับต้องเรียกได้ว่าครับดาวเจ้าเรือนกัมมะครับโคจรเข้าในเรือนวินาศวินาศแปลว่าปกปิดปิดบังซ่อนเร้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องอะไรที่เป็นเบื้องหลังเป็นที่ปรึกษานะครับอยู่หลังบ้าน นะครับจะมีความ ประสบความสำเร็จนะครับหรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะ ก็มีเกณฑ์ที่ดีนะครับในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของสิ่งดีๆนะครับในการพัฒนาตัวเองนะครับหรืออาจจะมีแนวโน้มไปสัมมนานะฮะไปดูงานต่างประเทศ นะครับสำหรับคนที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานนะก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน เปลี่ยนแปลงแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันแบบไม่คาดฝันมาแบบงงๆนะเออนะครับเรียกว่าการงานของคุณเนี่ยมันก็จะมีออกมาในสองรูปแบบนี้ นะครับแต่ว่าปลายทางเนี่ยนะก็ต้องบอกว่ามันก็สมปรารถนาสมใจสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ครับ ตำแหน่งการเงินของคนราศีมังกรครับดาวมฤตยูครับจะโคจรเดินย้อนกลับนะฮะเข้าสู่ราศีเมษไปจ้าเอ๋กับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวการเงิน นะแปลว่าความนะจะมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลง นะฮะดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวเรียกว่าปุ๊บปั๊บฉับพลัน คุณมีโอกาสที่จะมีเงินเข้าแบบไม่คาดฝัน แล้วก็มีรายจ่ายแบบกระเป๋ารั่วกระเป๋าฉีกแบบฉับพลันเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรื่องเงินเรื่องทองนะครับนะฮะเบาได้เบานะฮะการใช้เงินนะครับเรียกว่าบริหารการจัดการดีๆแล้วกันทุกอย่างมันก็จะลงตัวเองนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าดาวมฤตยูเข้ามาแล้วจะทำให้การเงินคุณเนี่ยเสียหายมีภาระหนี้สินอย่างไรนะครับเรารู้ไว้แล้วนะครับแล้วก็หาโอกาสครับไปไหว้พระพรหมเพื่อเป็นการแก้ดวงเปิดทรัพย์เปิดโชคไปด้วยครับ สำหรับโชคลาภครับก็ยังมีแนวโน้มทิศทางที่ดีนะดาวเกตครับยังโคจรอยู่ในเรือนลาภะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะฮะช่วงนี้ครับคนมังกรเนี่ยนะฮะ หลับลึกนะฮะฝันแม่นมีลางสังหรณ์ดี นะครับก็ใครชอบเสี่ยงชอบลุ้นนะก็ลองดูแนวทาง หรือไปไหว้พระกราบขอพรนะครับกับพระนะฮะหรือเทวดา ที่คุณนับถือนะครับลองดูเลยครับ มาแน่นอนในเรื่องของโชคใหญ่ๆนะดวงความรักครับดาวศุกร์ครับโคจรเข้าในเรือนวินาศนะ นะครับคนโสดก็ต้องระมัดระวังครับวินาศเป็นแปลว่าเสียหายวินาศแปลว่าลับๆนะฮะระวังไปพบไปเจอคนที่มีเจ้าของสำหรับคนมีคู่มีความรักเอ่อ นะครับประคับประคองครับเพราะมีมุมดาวเกี่ยวข้องแบบแอบแอบลับๆมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วง ปลายเดือนนี้ครับก็ครบแล้วนะฮะกับคำทำนายนะครับส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรทิศทางแนวโน้มนะครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับแล้วก็เอามาบริหารชีวิตนะครับโดยดูจากดาวจรนะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะฮะแล้วก็กดติดตามนะครับติดตามเพจนะครับพี่หมอได้นะครับหรือ YouTube TikTok Instagram นะครับมีทั้งหมดสี่ช่องทางด้วยกัน นะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนก่อนจากกันก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนนะครับ มีความสุขความสมหวังนะครับ มีวาจาเป็นทรัพย์มีโชคลาภหล่นทับเงินไหลมาเทมาดั่งสายน้ำนะฮะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีณสิวังพรหมามะอุเฮงปังดังรวยนะครับ ทิ้งทวนนะฮะส่งท้ายปีนี้ด้วยขอให้ปีหน้านะครับร่ำรวยมากกว่านี้ปังมากกว่านี้นะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ